สวัสดีครับพี่น้องพามาใส่เบ็ดราวกับผม หรือเบ็ด เขาเรียกเบ็ดเพียกนี่เรียกเบ็ดเผือกนะครับผมเนาะ
เปียกครับ
ครับกับผ่านภูมิครับผมเหยื่อไส้เดือนครับวันนี้ เป็นครั้งแรกของเรานะครับในการใส่เบ็ดราว ตัวเบ็ดครับ เบอร์อะไรพันภูมิ
เบอร์ไม่รู้กันครับผมว่าเหลือก็ที่เบอร์ใหญ่สุด15หรือเปล่า
ใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลยเพราะว่าเราจะมา คาดหวังปลาใหญ่กัน
อ้าว มันนี่ซ้ำโอ้ยไม่พายก็ยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวว่าจะล่ามไปตามริมอ่างนี่ครับผม เนาะเหยื่อไส้เดือนครับ เดี๋ยวพันภูมิจัดการครับผมล่ามเชือกก่อน นี่เชือกที่จะเป็นราวครับผมครับ ส่วนนี้ตัวเบ็ดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปมัดกับราวอีกทีนึง ครับท่ามกลางบรรยากาศก็อ่าง เรียกว่าอ่างหนองตะไก้ครับผมครับเป็นอ่างเก็บน้ำประจำตำบลครับผม แต่อันนี้เป็นหนองเล็กหนองย่อยมันครับผมตัวอ่างจริงจะอยู่ นู้นป่าข้ามป่านี่ไปนะครับ อันนี้มันจะเป็นหนองย่อยอยู่ท้ายอ่าง มาลองในหนองนี่ก่อนครับผมก็ว่าหนองนี่ก็ได้ข่าวว่ามีปลาอยู่นะครับ ลมเชิงแรง <laughs> เรือหันไปหันมา <laughs> เดี๋ยวผมช่วยพานภูมิควบคุมเรือก่อนนะครับ เดี๋ยวขึงสายให้เร็วก่อนเนาะแล้วค่อยผูกเบ็ดกันนะครับ ครับหลังแรกครับผม ย่อนเลย
วันนี้ผมไม่ได้เตรียมหินมาถ่วงครับผมเลยใส่ลอย
อ๋อนี่หลังแรกจะกระเหยื่ออยู่ยังไงดอก <laughs> โอ้ยหนุนลงไปในป่าสลายนู่นละหวังว่าปลาจะตาดีครับ <laughs> ก็จมูกดี เป้าไม้ก็จะเป็นพวก ปลาฉลาดปลานิลปลาบูปลาช่อนพวกนี้แหละนะ ปลาที่กินไส้เดือนนะครับก็ ปลาฉลาดน่าจะมีนะ เดี๋ยวก็คอยมาดูตอนเช้าทีเดียวเลยครับ
ยามไม่ได้
ยามไม่ไหว
ถ้ามีพายผมใจเอามายามอยู่ครับ
<laughs> ต่อหลังที่3บรรยากาศยามเย็นครับผม อากาศดีดีครับผมครับ มาหากินทางน้ำกันครับอันนี้ พึ่งก็ยังไม่ค่อยมีน้ำครับผมครับก็เลยยังไม่ได้ออกหามาหาปลาก่อนเนาะ เบ็ดก็คือจีใส่ได้สายเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเหยื่อเน่าหมดไหมผิดแผนครับผมครับ โอ้ไส้เดือนตายหมด เละเป็นโจ๊กเลย เจาะไม่ได้นะครับ
เคาะขาดคาเบ็ดเลย
ตายวันหลังต้องหาเหยื่อใหม่ครับผม สรุปว่าตอนนี้เราใช้หอยเชอรี่เป็นเหยื่อครับ ไส้เดือนเละหมดครับผมเลยเปลี่ยนมาใช้หอยเป็นหอยเชอรี่ครับเอาลองดูครับผม
อืม
พายเก็บหอยเชอรี่เมื่อกี้แถวๆเรานี่ ลองดูครับดีกว่าไม่ได้รุ่นครับผมตอนเช้าพอได้รุ่นเนาะ ก็จะใส่ลอบไปได้สองหลังจะได้มารุ่นลอบกับรุ่น เบ็ดเหยื่อหอยเชอรี่ครับผมครับ
<laughs> สูตรใหม่
ใส่ไส้เดือนไป 4-5 คันที่เหลือเป็นหอยเชอรี่ครับอีกสัก10 คันไหม
ครับประมาณนั้นเลย
10 สาย 10 หลัง มาแล้วครับดักลอบที่นี่ นี่ครับลอบใหญ่ครับผมซื้อมาครับ หลังละ400 กว่าบาท เป็นลอบยืนนะครับก็คือเราตั้ง ไว้อย่างนี้เลยนี่ปากทางเข้ามันครับนี่ ลองดูครับผม ปากทางเข้า เดี๋ยวไปหาบอลว่างครับ นี่ปากทางเข้าครับผม มีสองหลังครับผม เอามาลองดูครับถ้าคือเดี๋ยวค่อย ว่ากันมาว่ากันเพิ่มครับผม เดี๋ยวก็จะเอาเหยื่อไส้เดือนที่มันเละๆเน่าๆเนี่ยใส่เข้าไปได้ครับ เป็นล่อมัน <laughs> ไหนๆมันก็เน่าแล้วเอามาใช้ประโยชน์ซะเลยครับผม เบ็ดเราก็ ใส่ไว้ครับเหยื่อหอยเชอรี่ดาไส้เดือนดา4-5 คัน นี่ครับจุดแรกครับผมเป็นช่อง
ช่องเรือหรือช่องปลาครับ
พิเศษคือลอบของเราจะมีเหยื่อด้วยครับ เหยื่อไส้เดือนเน่านี่ละ ใส่ไปเลยนี่
อืมแรงใช้ได้
ใส่ไปหลายๆเลยเนี่ย <laughs> แบ่งครึ่งครึ่งสองหลัง นี่เป็นไงล่ะครับ สุดเด็ดไหม <laughs> ลองดูครับผม เผื่อได้ผลเนาะ
นี่
อ่ะมัดจุกไปคืนเด้อ จุดที่สองครับผมไว้ช่องนี้ครับ
ปรับเขาให้
ใส่เหยื่อครับผม
<laughs>
ใส่หมดเลย เผื่อปลาบูจะสนใจครับ <laughs> ก็ปลานิลเลยเนาะ นี่
เอา
<laughs> เรียบร้อยครับผมมารอลุ้นกันตอนเช้า เรียบร้อยครับผมเบ็ดราวหนึ่งสาย10 กว่าหลังนะครับแล้วก็ลอบ2 ใบครับผมครับ เดี๋ยวตอนเช้ามาดูกันครับ พอได้ลุ้นไหมเนาะ <laughs> การลงเรือหากินครั้งแรกของผมกับพานภูมิ
อย่าหอย
<laughs> ครับผมแต่เดี๋ยวเราจะมากันเรื่อยๆครับมีเรือแล้วที่นี่ ก็จะหากินทางน้ำบ่อยขึ้นนะครับ ใส่เบ็ดดักมองนะครับ หลายอย่างนะครับผม เจอกันตอนเช้า อรุณสวัสดิ์ครับผม ยามลอบแล้วก็มายามเบ็ดกันครับ กูเบ็ดสายเบ็ดราวเบ็ดเพียดแล้วเนาะ
เบ็ดเหยื่อหอยเชอรี่
<laughs> จะได้รุ่นบ่เนาะ <laughs> แต่ก็แอบรุ่นอยู่กับผมครับเนาะครั้งแรกครับผมก็นอนมอไม่รับมันละ <laughs> ลงเรือสักครู่ครับผมไปรุ่นกัน เดี๋ยวรุ่นเบ็ดกันก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวดูจากทุนแล้วก็ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรผิดปกติ
เหยื่อหอยเชอรี่
<laughs> ก็เบ็ด10กว่าหลัง ที่พอได้รุ่นดูด้วย เผื่อฟุกครับวันหลังเดี๋ยวจะหาเหยื่อดีๆมาดอกครับผมวันนี้ผิดแผนครับตอนแรกเอาเหยื่อไส้เดือนมาไส้เดือนมันตายมันเน่าหมดครับผม ก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นหอยเชอรี่แทน
หมดไหมหอย
หอยยังเหลืออยู่เลยเนี่ย
หอยเลยเลยเต็มเปี้ย
คือเงียบจ้อยแท้นอ
หอยเชอรี่อยู่เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรมาแตะต้องเลย
<laughs> เนี่ย ปลาบูสักตัวก็ไม่ลงมาเลยเนาะ หวังปลาบูเลยนี่
สงสัยมันบอกว่าเคยเห็นบ่อยแล้ววะในอ่างวะ
<laughs> เดือนหมดไง
จะปลากินเลื่อนเปื่อยหายเองดูนี่
เลยหายละ <laughs> เอาละเบ็ดไม่เข้าทาก็เดี๋ยวพยายามหลอบครับผมมีหลอบไปรุ่น2อัน เดือนหมดเกลี้ยง เอาละเบ็ดแห้วละเห็นละว่าแห้ว <laughs> ไปครับหลอบอยู่ข้างในนู่น ถึงแล้วครับหลังแรก ใส่เหยื่อไส้เดือนเน่าไว้ได้ครับผม ไปดูจะได้รุ่นไหม เผื่อมีปลาเข้ามากินไส้เดือนเนาะ ครับ เดี๋ยวให้บรรภูมิรุ่นครับผม และจอดเรือขวางนี่แหละ ระวังชนหลอบหัก <laughs> มีดิ้นไหม
ไม่มีอะไรในกอไผ่
มองเห็นเลยเหรอ
เห็นแล้วน้ำทัดเจ้านี่เนาะ
เนี่ยถามจริงชัวร์นะป่ามันใสนะ
โห
<laughs>
คนไก่วันนี้รอบแตกแล้ว มี
เอาเผื่อเป็นปลาบูยกดูนิดนึงอะ ยกนิดเดียว
ไม่มีครับ
ไม่มีก็วางไว้คืนโอ้ ไส้เดือนเราไม่ทำงานเลย
ได้แล้ว
โอ้นี่หอยตอนเช้าเลยภูมิเอ้ยลอยเต็มเลยนี่เนาะ เก็บหอยต้องเก็บตอนเช้าดินี่
กำลังเย็น
ตอนค่ำก็ไม่ค่อยเข้าท่านะตอนค่ำก็ไม่ค่อยเห็นหอยลอยนะ แต่ตอนเช้าเนี่ยลอยดีเลยเนี่ย
เจลี
เต็มเลยในป่าสลายเนี่ย หอยทุกคนหอยหอยหอย ตอนเช้าลอยดีแฮะ อีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนู้นครับ มาถึงแล้วหลังที่สองนี่ครับอยู่นี่ มีดุนไหมเนาะตัวเด้อ เป็นไงภูมิ
เงียบกิ๊บ
<laughs> เอาติงไว้งั้น5 วันค่อยมายามทีนึง เอาสไลด์เทินขึ้น <laughs> ไม่ได้กินนะพี่น้องวันนี้แต่จะได้ไปซื้อปลาทูละ <laughs> โอ้
เงียบกิ๊บเลย
ไม่ได้กินครับผม ก็อย่างนี้แหละครับหาอยู่หากินเนาะ ไม่ได้ก็อย่าว่ากันเลยครับเด้อ <laughs> เดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็จะมาลองไม้นะครับ เบ็ดก็เหมือนกันวันนี้เดี๋ยวไปหาเหยื่อใหม่ครับเมื่อวานพลาดครับเหยื่อเน่าหมดรักษาเหยื่อไว้ไม่ดีก็ไปใส่ถุงพลาสติกตายหมดเลยอากาศมันร้อนครับ วันนี้เดี๋ยวหาไม้ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่เบ็ดให้ดูใหม่ครับผม รอบก็อีกสัก 4-5 วันนึงค่อยมายามอีกทีหนึ่งนะครับ ไปพี่น้องกลับบ้าน มือเปล่า หาอย่างอื่นครับหาแนวกินอย่างใหม่อย่างอื่นนะครับ ไม่ได้ปลาก็หากินอย่างอื่น ครับลาไปพร้อมบรรยากาศสวยๆตอนเช้าครับผม
ไม่หลายเลยนี่
ท่ามกลางหนองน้ำเนาะหอยก็ยังกินไม่หมดเลยเอาไปวันนั้น <laughs> เอาละเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ